สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Sci High So Bad วันนี้ผมก็จะมาสอน Get Script นะครับ อันดับแรกเราเข้ามาที่เว็บกันนะครับ หรือกดเข้าเว็บมาใต้ลิงก์ YouTube ที่ผมแปะสคริปต์ไว้นะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย กดมาตรงที่ Roblox นะครับ ปึ๊บ กดมาแล้ว ต่อไปให้เราเลือกแมปที่เราจะเอาสคริปต์นั้นนะครับ ผมก็จะเลือกLucky Block Battleground นะครับ โอเค กดเข้าไปแล้ว ปึ๊บ นั่นคือแอดโฆษณานะครับ เรากดปิดได้เลยครับ โอเค อันนี้คือแมปที่แบบแนะนำไว้นะ อันนี้คือ Lucky Block Battleground ตอนนั้นก็เครดิต ตัวนี้แมปลิงก์แมปแล้วก็สคริปต์ลิงก์ครับ ให้เรา Copy สคริปต์มา ต่อไปก็คือให้เราวางใน URL เลยนะครับ ปึ๊บวางไปแล้ว โอเค รอโหลดสักครู่ ให้เรากดget script ตรงสีเหลืองเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ให้เรากดcopy URL ซ้ำข้างบนอีกรอบนะครับ แล้วกดคลิป get script ปะ แล้วให้เรากดinterest อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออกขออภัยด้วยครับ ปึ๊บ กดไปกด learn more ปึ๊บในส่วนตรงนี้ให้เราวาง URL ที่เรา copy ใหม่นะครับ ปึ๊บ วางเข้าไปแล้ว ใช่ปะแล้วเราก็กดget script นะครับ ตรงนี้มันก็จะได้แล้วนะครับ ถ้าตรงนี้ใครขึ้น7นาที 60 นาทีไม่ต้องแปลกใจนะครับ ต้องรอก่อนนะครับ ถ้าคุณเคยกดแล้วนะครับ มันจะมี cooldown ของมันอยู่ครับ โอเค วันนี้ผมก็จะกดแล้วนะครับปึ๊บ อันนี้คือสคริปต์นะครับ คือเรา Copy ใช้งานได้เลยครับ Copy คือแบบเอาไปวางใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว ผมขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับ